บัดนี้วันที่27มิถุนายนพุทธศักราช2568เป็นวันที่58ที่ข้าพเจ้าในนบพุทธจันทร์คอยฝ่าถวายสียงสวดสรรพายพระสูตรประปฏิละมนต่างๆถาวายเป็นพุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแต่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสต,ติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขลาพญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องโดยเทิน ทที่หนึ่งบทกลาบพระรัตนตรัยอรังธรรมาสัมพุทต๋อพระวาบุตรเตพระวันตังอภิวาเทมิตวะาฆาตโตเต้าวตาธรรมะธรรมังนมัต้ามิตุปิปโนเต้าวโตเช้าตั้งโคตั้งกลางนมามิบทที่สองบทบูชาพระเพรติพินาศอรังธรรมาสัมพุทโตสุตจีรังปาริณีพุโตคุณเหิตัธลามานโนธานิปาปาระมีหิเจจิตสติยาวชีวังอาหารพุทธังธรรมังสังฆังสารังกตโตคูเชมิรัตนัตตยังธรรมัง จะรามิโสตินาบทที่สามบทโสตจุนนรมเทวดาสมันตาจะกเขาเรตุอัตตาลาขจันตุเทวดาตัดธรรมมุนีราชตาตุอันตุตักัโมขจังตะเกะามิจลุไปคิดดิจเกลัตเตจานริเกวิมานิสิเปลาเตจักามิตะรวนาคาหานี้เกี่ยวอุตุมเกตเตปุมะจายันตุเทวจรัตเตลวิตเมียกะขณะปัญหาติดนั้นท่านดิเกยังมุนิปราวด์จันตระทัตว เมตุนันตุธรรมโตนะคโลเอมตันตาธรรมโตนะคโลยยมตันตาตมโตนะคโลยยมตันตาปที่สี่บสวปุปปะคะน้มมังกรน้ำโมตตะภะวะโตหโตตัวมะทุมุตะสะน้โมตตะภะวะาตวหโตตัวรมะตุมุตะสะนโมตัภะวะตัวหาตตมะมุิโมตตัะตัมตตะสะ <noise> <hesitation> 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 บทที่หกบทสวดสัจจคิริยาคาถานัตติเมสารลังคังอัญญพุทโธเมสารลังวังเอเตนะสัจจวัชเชนะตุติเมหุนตุตัพัฒนัตติเมสารลังคังอัญญธรรมโมเมสารลังวังเอเตนะสัจจวัชเชนะตุติเมหุนตุตัพัฒนัตติเมสารลังคังอัญญตังโฆเมสารลังวังเอเตนะสัจจวัชเชนะตุติเมหุนตุตพัฒนาบทที่เจ็ดบทสวดติรัตตะนา นามคาถาพุทธังนาเมรัตนาปูตตะตรีรัชิตังทำมังนาเมรัตนาปูตตะวิสุทธิสาลังสังฆนาเมรัตนาปูตตะสุรีรัชิติเอตังนาเมติรัตตังรัตตตัตยาวะหังสัมมาสัพโมต ลิตาวะัตุวิเรเศรบุตังอัญโยยายุตะกุณโยวะคขวาปปะวะสัพพะวัตังอัตุมิไยัมหิปิเะเตวะยะตาจิตันเตเอกังวินาตะทิตะเลสะวาสัมป,ปะเวนะ โลกกาตาจิจัจิเรจัปาตุูตังคัมพีรละยานะวิสัยังตติสุสัตถังวิญญาิปัจจิยเจเนหิวิชนญาลูปังโตกัมหิเกหิจตัณฑะ ข้พาพนิยังเป่ตันจิตุวิติตังคุณกายตายะนามิเยวชนะตายะสุวิสุตัมภิสัมุปัสสังนัมาสิสุทธาปสะทาฐานัง ปัญญาติการะมะธรรมธรรมะปัญญภูนนมังทุกขาปมุญจ,นาจาะนามุขะจารังกตานังประพุชาระเหตุพะละมังอาติปูชาเนยังนิพพานะ ปัจจิกิริยายุปะนิตายาตังปัตตมากิเลสะมาละโตทานะจิทิยาจัตตาทุหิอัตตะกุสะเลหุปะเลสวะนียังปาเนหิจาพิสาะละนังขมะนิยมมาวะ ma hitang tidak tanang kalau nang tak nanti diwanganane tuh nama so mana ima cabeang supa karena jika anu pak paling kali ตถาวะตาจะกุญเจนะอัตตาตุกัดเนนะตุกิเพาเวมุเตเจนะตัสสัจสัทภาปิสุวัตถิโหตุเยเจตาธรรมวินนะยัมปิปามะนะภูโตโลกุตตะปาปิจะไมาโยนิยโต สุโพชังกัทโสปนิสสะยะจะยายะอะยัมปีโหตุวัตุตะเยปะวิจิตโตสุปะสาทกาโลบทีแปดบทสวนน้มักการสิทธิการะโยจักุมามโมหะมมลาปะกัทโส นามังว่าพุทโธสุขโตว,วิมุตโตว,วารัตตาปาสานิโมจัดยันโตปาปสิกมังชนะตังวิเนยังพุทโธว่าลันตังศิรสานมามิโลกัสนาถนจะวินายกกันจะ ปันเตจ่าเตจายติที่หนตูตัพันตรายาจาวินาสเมนตูทำโมทะโจโยวิยาตัดสัตัดสุทเสติโนกัสสัวิสุตที่มังคังนิยานิโกธรรมะทะโยนัสสัคาริลี สาตาวะโหสันติกะโรสุจินโนธรรมังวะรันตังศิระตานมามิโมหะป,ปะทารังอุป,ปัสสันปัาถังสันเตจธาเตเจยะติทิหนตุตัปันตะลาย,ยาจาวินาสเมนตุตธรรมะเตนาคุณา สุขตานุโหโยโลกัสสาปาปุปะอิเลตเชตาสันโตไสยังไายังสันตินิโยชะโกชะ สวากาต่ทามังวิธีทังกะโลติตังทางวโรนตังศีลสารนมามีพุธฐานุพุทธทางสัมมาสีราทิถึงตันเตชะตาเตยยะติที่หุนตุแตพันตลายาจะวิจะวินาสัมมินตุ ดุลีฆาบทส่วนนโมกาลัตตะกะกาถานโมอะระโตตัมมาสัมพ er ุทธัสสะเมติโนนลโมอุตตะมะธรรมมาสะสวะขาตะเตวะเตนิทะนโมมหาสังคัสสาปิตวัฒทะะศีลาติโนนโมโอมามายารัตตะตลาตนาตยะสะสุปะทุกังนโมโอม วาคาติปัสสะปัสสาวะวัตุตยัสปีนโม,มกาลปะาาพ,พ,ามมาาพาเวนะวิคันฉันตุปตะวันโมกาลานุภาเวนะสุวัติอุตุทัพภะทานโม,มกาลอะเตเจนะวิธิมหิโหม,มิเตชวา